สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การสำรวจเชิงลึกของเราในวันนี้นะคะ การสร้าง User Interface สำหรับเว็บสมัยใหม่นี่มันก็มีความท้าทายนะคะ ต้องทำให้สวยใช้งานง่าย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือทุกคนต้องเข้าถึงได้ด้วย
ใช่ครับผม เป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกัน
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง shadcn/ui ค่ะ ซึ่งเป็นชุดเครื่องมือสร้าง UI ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากเลย
ครับ
จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะคะ เราจะมาดูกันว่าอะไรทำให้มันแตกต่าง แล้วมันช่วยแก้ปัญหาในการพัฒนา UI ได้ยังไงบ้าง
ได้เลยครับ คือจุดที่น่าสนใจที่สุดของ shadcn/ui เนี่ย มันอยู่ที่แนวคิดพื้นฐานเลยครับ มันไม่ใช่ library UI แบบที่เราคุ้นเคยกัน ที่แบบติดตั้งเป็น dependency ก้อนเดียวแล้วจบ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่มันเป็นการที่เราเลือก component ที่เราอยากใช้ แล้วก็ใช้คำสั่งของเขาเนี่ย เพื่อคัดลอกโค้ดของ component นั้นๆ เข้ามาไว้ในโปรเจกต์เราโดยตรงเลย
ฮะจริงเหรอคะ หมายความว่าเราเป็นเจ้าของโค้ด component นั้นเลยเหรอคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องเวอร์ชัน library ข้างนอก หรือข้อจำกัดเรื่องการปรับแต่งนี้เหรอ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือหัวใจหลักของเขาเลย คือเราควบคุมโค้ดได้เต็มที่ อยากแก้ อยากปรับ อยากเพิ่มอะไรเนี่ยทำได้โดยตรงเลย เหมือนกับว่ามันเป็นโค้ดส่วนหนึ่งของโปรเจกต์เราเองไปแล้ว
โห ฟังดูดีจัง
ซึ่งทั้งหมดนี้จริง ๆ แล้วมันสร้างอยู่บนพื้นฐานของ Radix UI นะครับ ตัว Radix เนี่ยเป็นชุดเครื่องมือพื้นฐานสำหรับ UI แบบ unstyled แต่เขาจะเน้นเรื่อง accessibility มากๆ
อืม
แล้วก็ใช้ Tailwind CSS ซึ่งเป็น framework CSS แบบ utility first ในการจัดการสไตล์ อันนี้ก็ทำให้การปรับแต่งหน้าตาทำได้ง่ายแล้วก็เร็วมาก ๆ ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แต่ว่าการที่เราเป็นเจ้าของโค้ดเองแบบนี้ ในทางกลับกัน มันไม่ทำให้การดูแลรักษา หรือว่าถ้าต้นแบบเขามีการอัปเดต มันจะยุ่งยากขึ้นไหมคะ โดยเฉพาะถ้าทำกันเป็นทีมใหญ่
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดเลยครับ คือข้อดีก็ชัดเจน เราไม่ต้องรอ Library อัปเดตอะไรเลย แต่ข้อเสียก็คือถ้าสมมุติว่า Radix หรือว่าดีไซน์ต้นทางของ shadcn เขามีการปรับปรุงเนี่ย เราอาจจะต้องมาไล่อัปเดตโค้ดในโปรเจกต์เราเอง
ๆ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็ต้องมีการจัดการที่ดีในทีม แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความยืดหยุ่นสูงสุดจริง ๆ ครับ แล้วก็ประสิทธิภาพที่ดีด้วย เพราะเราไม่ได้แบกโค้ดส่วนเกินหรือ dependency ที่เราไม่ได้ใช้เข้ามาในแอปเลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป แล้วในทางเทคนิคมีแนวคิดอะไรที่สำคัญสำคัญที่ทำให้ shadcn/ui ทำงานได้ดีบ้างคะ
ครับ ก็มีหลายส่วนเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือการใช้สิ่งที่เรียกว่า CLVA หรือ Class Variance Authority ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยจัดการ variance หรือว่ารูปแบบต่างๆ ของ component นะครับ เช่น ปุ่มมีหลายสี หลายขนาด ทำให้โค้ดมันดูสะอาดแล้วก็จัดการง่ายขึ้น
อ๋อ อ ค่ะ
อีกอย่างก็คือการจัดการธีมกับสไตล์ที่เขาใช้ประโยชน์จาก Tailwind CSS เต็มที่เลย หรือจะใช้ CSS Variable ก็ได้นะครับ แล้วก็รองรับ Dark Mode ผ่าน Next Themes ด้วย
ดีเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีตัว @Radix React Slot อันเนี้ยก็น่าสนใจ มันทำให้เราสามารถส่ง Component อื่นเข้าไปแทนที่ Element เดิมได้ หรือที่เขาเรียกว่า as child มันช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นตอนเราประกอบ UI มาก ๆ ครับ
พอพูดถึงการประกอบ UI แล้ว การนำไปใช้สร้างอินเทอร์เฟซจริงๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้างอย่างเช่นพวกฟอร์มที่อาจจะซับซ้อนหน่อย
ทำได้ดีเลยครับ เพราะว่านอกจากเขาจะมี Component พื้นฐานให้ครบนะ อย่างพวก Input Checkbox Select อะไรพวกเนี้ย มันยังถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกับ Library จัดการฟอร์ม ที่คนนิยมใช้กัน อย่าง React Hook Form และก็ Zod ได้ดีมาก
อ๋อ Zod นี่ที่ใช้ทำ validation ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัว Zod นี่คือ Library สำหรับสร้าง Schema เพื่อ validate ข้อมูลได้แบบทรงพลังมาก ๆ การที่มันประสานกันได้ดีเนี่ยทำให้การสร้างฟอร์มที่มี validation ซับซ้อนทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วโค้ดก็อ่านง่ายด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ คือไม่ใช่แค่มี component ให้ แต่ยังช่วยให้ทำงานกับเครื่องมืออื่นง่ายขึ้นด้วย แล้วถ้าเป็นเรื่องการแสดงข้อมูลเยอะๆ อย่างพวกตารางข้อมูลหรือ Data Table ล่ะคะ
ส่วนของ Data Table นี่ก็เป็นอีกจุดเด่นเลยครับ คือ shadcn UI เขาใช้ @TanStack React Table หรือ React Table เดิมนั่นแหละครับ เป็นแกนหลัก ซึ่งตัว React Table เนี่ยมันเป็น library จัดการตารางข้อมูลที่ทรงพลังมาก ๆ อยู่แล้ว
ค่ะ เคยได้ยินอยู่
แต่ว่า shadcn UI เนี่ยทำให้การเริ่มต้นใช้งานมันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ด้วยการเตรียม component ย่อย ๆ ที่สไตล์ด้วย Tailwind มาให้พร้อมแล้วทำให้เราสามารถสร้างตารางที่รองรับทั้งการเรียงลำดับค้นหา แบ่งหน้า เลือกคอลัมน์ หรือแม้แต่ row actions ต่าง ๆ ได้ไม่ยากเลย
โอ้โห ครบเลยนะคะ
ครับ แถมยังมี skeleton component ให้ใช้แสดงสถานะตอนโหลดข้อมูลด้วยทำให้ UX มันดูดีขึ้น ไม่ใช่เห็นหน้าขาวๆ นาน ๆ
ดูเหมือนจะครอบคลุมการใช้งานหลักๆ ไปเยอะเลยนะคะ ทั้งส่วนรับข้อมูล แสดงผล แล้วพวกการแจ้งเตือน หรือส่วนแสดงผลซ้อนทับต่างๆ เช่น Pop up ล่ะคะ
ยืนยันต่างๆ Toast สำหรับแจ้งเตือนสั้นๆ ที่มุมจอ Alert สำหรับแสดงข้อความสำคัญ หรือพวก Pop Over Tooltip เล็กๆ หรือ Drawer ที่เป็นแถบเลื่อนออกมาจากด้านข้าง
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ยังคงเน้นเรื่อง accessibility ตามแบบฉบับของ Radix UI ที่เป็นฐานอยู่ครับทำให้มั่นใจได้ว่าผู้ใช้ทุกคนน่าจะเข้าถึงได้
ดีจังเลยค่ะ แล้วถ้ามองไปที่ฟีเจอร์ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างเช่นการยืนยันตัวตนหรือ authentication หรือการจัดการ state ของแอปโดยรวมล่ะคะ shadcn UI เข้ามาช่วยตรงไหนบ้างไหม
ครับ คือ shadcn UI เองเนี่ยเขาไม่ได้จัดการเรื่องพวกนี้โดยตรงนะครับ เพราะเขาโฟกัสที่ตัว UI components เป็นหลัก แต่ว่ามันถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกับเครื่องมืออื่น ๆ ใน Ecosystem ได้ดีมาก
อ๋อ ค่ะ
อย่างเรื่อง authentication เนี่ย ก็สามารถเอาไปผสานกับ Auth.js หรือ NextAuth.js เดิม แล้วก็ใช้ Prisma สำหรับจัดการฐานข้อมูลผู้ใช้ได้ตามปกติเลย หรือเรื่องการจัดการ state ถ้าเป็น state ง่ายๆใน component ก็ใช้ useState useContext ของ React ไปตามปกติ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น state ที่ซับซ้อนขึ้น หรือเป็น global UI state อย่างเช่นธีมสี หรือภาษาที่ใช้ในเว็บเนี่ย ก็อาจจะแนะนำให้ใช้ library อย่าง Zustand เข้ามาช่วย ซึ่งก็ทำงานร่วมกันได้ดีไม่มีปัญหาครับ หรืออย่างถ้าจะทำเว็บหลายภาษา ก็ใช้คู่กับ Next Intl ได้เลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นชุดเครื่องมือ UI ที่ยืดหยุ่นมาก ๆ เปิดให้เราเลือกใช้เครื่องมืออื่น ๆ ที่เหมาะสมกับงานในส่วนอื่น ๆ ได้เองเลย แล้วเห็นว่ามี block templates ด้วยล่ะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
ใช่ครับ ตัว Block Templates นี่เหมือนเป็นตัวอย่างการประกอบ Component ต่างๆ ของ shadcn/ui เข้าด้วยกันเป็น Layout สำเร็จรูปนะครับ เช่นหน้า Login หรือว่า Dashboard แบบพื้นฐาน เราสามารถใช้ CLI ของเขาติดตั้ง template พวกนี้เข้ามาในโปรเจกต์เรา แล้วก็เอาไปปรับแก้ต่อยอดได้เลย ช่วยให้เริ่มโปรเจกต์ได้เร็วขึ้นครับ
เยี่ยมเลยค่ะ สรุปแล้วก็คือ shadcn/ui เสนอแนวทางใหม่ในการสร้าง UI ที่เน้นให้ผู้พัฒนาเป็นเจ้าของโค้ด Component อย่างแท้จริงเลยนะคะ เพื่อความยืดหยุ่นสูงสุดในการปรับแต่ง
ครับผม
โดยอาศัยพลังของ Tailwind CSS แล้วก็ Radix UI เป็นรากฐานสำคัญ
ใช่ครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจปิดท้ายเหมือนกันนะครับว่า ด้วยแนวโน้มที่นักพัฒนาเหมือนจะอยากควบคุมโค้ดมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็การใช้ Utility First CSS อย่าง Tailwind ก็แพร่หลายขึ้นมากๆ เนี่ย ไอแนวทางคัดลอกและวางโค้ด Component แบบ Chat JUI ADIX CIUI เนี่ย มันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในการพัฒนา UI ในอนาคตไปเลยหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะคะ
แล้วมันจะนำมาซึ่งความท้าทายใหม่ๆ ในการบำรุงรักษาในระยะยาวไหม โดยเฉพาะถ้าเป็นทีมใหญ่ๆ เมื่อเทียบกับโมเดล library แบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกัน มันจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้น่าติดตามครับ
เป็นคำถามที่น่าขบคิดจริง ๆ ค่ะ ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ไปคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับผม